พามาเมืองเพชรบุรีกันบ้างนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือปราสาทเขมรหรือปราสาทขอมที่พบที่จังหวัดเพชรบุรีนะหลาย ๆ ท่านอาจจะคิดว่าเพชรบุรีมีปราสาทขอมด้วยหรือเปล่าจริง ๆ มีนะครับแล้วก็ตั้งอยู่กลางเมืองด้วย วัดนี้ชื่อว่าวัดกำแพงแลงนะครับ ก็มีอายุโหย้อนกลับไปเกือบประมาณ แปดร้อย ปีนะครับ ก็คือในวัฒนธรรมบายนของเมืองพระนครหลวงหรือนครธมนั่นเอง ก็คือสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ ก็คือราวประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบแปด เพราะว่าพระองค์ขึ้นครองราชย์ประมาณปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ถึงพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง นะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยพระราชอำนาจของพระองค์เนี่ยโอ้กว้างไกลมากเลย ครอบคลุมดินแดน ส่วนใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บนผืนแผ่นดินนะครับ เราเจอทั้งพระปรางสามยอดที่ลพบุรีนะครับปราสาทวัดเจ้าจันทร์ศรีสัชนาลัย วัดพระไพหลวง สุโขทัย ปราสาทเมืองสิงห์ กาญจนบุรี แล้วก็ที่นี่นะครับก็คือปราสาทวัดกำแพงแลงที่เพชรบุรีก็เป็นปราสาทขอมหรือเขมรที่พบใต้สุดของประเทศไทยนะครับ ในจารึกของเขมรเนี่ยบอกว่า ในเมืองที่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดมีอำนาจเหนืออยู่เนี่ยก็จะมีศรีชยวัชรปุระ ก็คือหมายถึงเพชรบุรีนี้ด้วย แล้วก็ประดิษฐานพระชัยพุทธมหานาถเป็นพระพุทธรูปที่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยสร้างให้สร้างขึ้นแล้วก็ส่งไปที่เมืองต่างๆ ที่ทรงมีพระราชอำนาจเหนืออยู่นั่นเองก็คือมีเมืองเพชรบุรีด้วยนะครับ มีราชบุรีนะครับ มีกาญจนบุรี มีเมืองโกสินารายณ์โกสินารายณ์ก็คืออยู่ที่ราชบุรีเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็มีระโวทยปุระ ทีนี้วัดกำแพงแลงเนี่ยมี pattern ในการสร้างหน้าที่ก็คือ ปราสาทเนื่องในคติรัตนตรัยมหายานก็คือพุทธศาสนามหายานนั่นเองนะครับ มีศูนย์กลางคือที่ปราสาทบายนเมืองพระนครหลวงนะครับ แต่ว่า pattern การสร้างปราสาทที่เมืองพระนครหลวงเนี่ยจะมีการสร้างปราสาทสามที่อุทิศให้กับพระราชบุพการี คือ องค์แรกเนี่ยหรือหลังแรกเนี่ยสร้างให้กับตัวเองนะครับก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยสร้างปราสาทบายนให้กับตัวเองประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับปางนาคปรก ส่วนปราสาทที่ถวายให้กับพระราชบิดาก็คือพระเจ้าธรณินทรวรมันก็คือให้ พระองค์ให้พ่อเนี่ยนะครับก็คือที่ปราสาทพระขัน ส่วนให้แม่พระราชมารดาคือพระนางชัยราชจุฑามณีเนี่ยก็ที่ปราสาทตาพรหมนั่นเองก็ประดิษฐานรูปเคารพก็คือพระนางปัญญาปารมิตา ส่วนย้อนกลับไปก็คือพระราชบิดาคือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเนี่ยเช่นเดียวกันนะครับปราสาทวัดกำแพงแลงก็จะมีปราสาทหลังกลางประดิษฐานพระชัยพุทธมหานาถปราสาทหลังทิศใต้ประดิษฐานพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสี่กร ส่วนปราสาทหลังทิศเหนือก็คือประดิษฐานพระนางปรัชญาปารมิตาเป็นเทพีแห่งความรู้นั่นเองนะครับ ตัวปราสาททั้งหมดทำด้วยศิลาแลงนะครับ มีโคปุระอยู่เหลืออยู่หนึ่งหลังนะครับ อยู่ทางด้านหลังของทุกท่านที่เห็นอยู่นี้นะครับ ปัจจุบันก็ปรับเปลี่ยนเป็นพุทธสถานเถรวาทแล้วนั่นเองครับ